เชิญค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ปูอยู่ที่โรงแรม Verso HunHin ค่ะตามเข้ามาดูในห้องเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องแบบ deluxe คือทุกคนดูเข้ามานะ เขาจะแขวนกระเป๋าร่มนะคะ แล้วก็มีหมวกให้ด้วย ไม่รู้ว่าหมวกเนี่ย ให้ยืมใส่ลงไปได้หรือเปล่าเป็นไง เท่ไหมเฟี้ยวไหม
ได้ครับได้ ครับครับ
โอ๊ยประตูเปิดฝั่งไหนเนี่ย อันนี้ของปูนะคะ พกมาเองนะ ไม่ใช่ของทาง <laughs> ไม่ใช่ของทางเอ่อรีสอร์ทนะคะทุกคน น้ำเปล่าเนี่ยเขาจะมีให้ทั้งหมดสี่ขวดเลย เมื่อกี้แช่ในตู้เย็นแล้วสองไง เออ แล้วก็มีวางตรงนี้อีกสองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือมินิบาร์จ่ายตังค์เพิ่มนะ ห้องกว้างมาก เตียงกว้างมากนะคะทุกคน อืม เรามาดูกัน เนี่ยเขาก็จะ ตกแต่งแบบ ผ้าบาติกย้อมคราม เนี่ยเป็นผ้าเลยนะ ไม่ใช่แบบเป็นพวกรูปถ่ายอะไรพวกนี้นะ หรือว่าพวกรูปภาพวาดเพ้นลายอะไรอย่างเงี้ยนะ ตกแต่งสวยค่ะ สวย ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นระเบียง แล้วก็อ่างใหญ่มาก นี่อ่างเล่นๆนะเนี่ย อ่างใหญ่นะเนี่ย อืม เดี๋ยวปูพาทุกคนนะชมห้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูด้านส่วนกลางกัน เขาบอกว่ามีสระว่ายน้ำทั้งหมดสี่สระแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีมุมห้องอาหาร มีแบบเป็นที่นั่งชิลนั่งดื่มกาแฟกาแฟริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป เออแต่ก็ใหญ่นะ สวยเนี่ยดูดิ ถ้าห้องฝั่งพวกนู้นก็จะไม่มีอ่างไม่มีอะไรน่าจะเป็นแบบว่าพวกซูพิเรียเนาะแต่ว่าคนที่แบบ สามารถ เนี่ยที่มีเด็กๆอาจจะชอบ ที่แบบเปิดประตูห้องมาแล้วก็เล่นน้ำได้เลยนี่ก็คือชั้นล่างนะคะ อืม สไตล์แบบ modern ไง นะคะ นี่ทุกคนคือมันกว้างมากดูของจัดมาให้แบบ โคตรจุกๆนะคะ เนี่ยเนี่ยละอ่างเอ้ยไม่ใช่อ่าง อ่างอยู่ตรงนี้คือกระจกแบบใหญ่เวอร์มากนะคะ นี่ห้องน้ำสวยงาม โอ้โห นี่กล้องใหม่สวยมากเลย ไม่ได้ถ่ายมาจาก GoPro นะเนี่ย อันนี้ปูถ่ายจากตัว Samsung เอ่อ เอส ยี่สิบสาม Ultra <laughs> เพิ่งถอยมาใหม่นะคะ ก็เลยทดสอบดูกล้องสวยเนาะ โอ้โห โอเคเลย โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะ ไปดูบรรยากาศตรงส่วนกลางกันว่าถ่ายรูปออกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหน แต่คือตอนนี้กำลังแบบปลื้มปิ่มกับกล้องใหม่ของเรามากเลยแบบ ทุกครั้งนะคะ ปูจะถ่ายผ่าน GoPro ใช่ไหมล่ะ มัน มัน มันสะดวกในการแบบถือแล้วเดินถ่าย vlog อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตั้งถ่ายหรือว่าเป็นแบบ ที่ไม่ใช่ adventure ลุยมากนะ มือถือก็ถ่ายสะดวกแล้วมันแบบสามารถตัดคลิปอะไรเงี้ยในแอปโทรศัพท์ได้เลย โอเค นี่นะคะ ไอ้ตู้เนี่ยเขาก็จะมีผ้าให้ใช่ไหม แล้วก็มีรองเท้า รองเท้าเนี่ยแบบไปชายหาดหนึ่งคู่ แล้วก็อันนี้รองเท้าอยู่ในห้องนะคะ อ่ะ นี่เราแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันด้านล่างไป อันนี้คือจริง ดิฉันจริงจังมากนะคะ ดิฉันเอาแว่นว่ายน้ำมาด้วย เพราะว่ากะว่าจะออกกำลังกาย นี่คือกระเป๋าที่เขาให้มาไง โอเค ไป ลุยกันเลย อันนี้นะคะ เราลงมาจากล็อบบี้เรียบร้อยแล้วนะ จะเดินเข้าไปตรง แถวสระว่ายน้ำส่วนกลางนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ย ทำไมแสงมันจ้าอย่างเงี้ย นี่จ้า อีกหนึ่งไฮไลท์ เพราะว่าเราชอบตรงที่มันมีความแบบเห็นเป็นเขาตะเกียบอะไรพวกเนี้ย แล้วเนี่ยสระที่ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ มีแบบ อันนี้เด็กน้อยเลยแหละ เด็กน้อยอนุบาลเลยแหละ จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม อันนี้เป็นห้อง อุ้ย ออนเซ็น ออนเซ็นนะคะ คือสปาด้านใน นี่ แล้วก็ตรงนู้นเป็น เป็นเล้านะคะ กินกาแฟกาแฟได้
อืมแสง
อืม บีชบาร์ นี่ค่ะ บีชบาร์ ถ่ายรูปก่อนดิ
โอเค
แต่ถ่ายรูปก่อนค่ะ
เดี๋ยวนี่ไปวางโทรศัพท์ไปวาง
เนี่ยทุกคนคือแบบว่ามันเก๋มาก ก็จะมีโอ้โหติดกับเขาตะเกียบเลยจริงๆนะเนี่ย เนี่ยสระว่ายน้ำแล้วก็ มีห้องนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ
ถ้าเกิดของเราไม่ได้ของมันของมันทำก็เราก็ต้องพิจารณาตัวเองนะ
อันนี้เรา
ถูกไหม
ตัวดำไปหมดแล้วนะคะ แดดแรงมาก พอเราจะออกไปข้างนอกเท่านั้นแหละทุกคน ลงไปปุ๊บนะฝนมาเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดน้ำนะคะ เล่นน้ำในหน้าบ้านหน้าหน้าห้องเราดีกว่า นี่ เขากลัวเราร้อนนะคะ เขามีพัดลม พัดลมเพดานให้ด้วยดูดิ ทุกคนดู ไป อุ๊ย อึ๊บ นี่ค่ะ มาดูอาหารเช้ากันบ้างค่ะ จะบอกว่าปูเนี่ยตอนแรกใส่เป็นเสื้อคลุมของโรงแรมเนี่ย ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็กะว่าจะลงมากินข้าวแล้วก็เล่นน้ำเลยนะ ก็เลยใส่ชุดคลุมมานะคะ แต่ปรากฏว่าทางห้องอาหารเนี่ยเขาไม่อนุญาตนะคะ เพราะฉะนั้นปูบอกเพื่อนๆเลยนะว่าแต่งตัวมาปกติแต่งตัวเรียบร้อยนะคะ ลงมากินข้าวเช้าในห้องอาหารก่อนนะ เออ เดี๋ยวจะเหมือนแบบปูนะคะ ต้องขึ้นไปอีกรอบนึง อ๋อซุปนะคะ